คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่า สวัสดีครับผมมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับช่อง Us Us Channel นะครับผมมา วันนี้มาในทุนตึงๆ ห้าพัน ดองเต็มๆไป เต็มไม้เต็มมือไปเอาไรถ้าทุ่มๆหน่อยเพื่อนๆวันนี้ไป อุ้ยนี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ยัดเคยาวไส้ไปดิ เคร เฮ้ยยัดโดยาวไส้ไปเออตัดมาตัดมาตัดมาอย่างงี้ตัดมาตัดมาหูสิงโตเต็มเครื่อง เออ โคตรตึงโคตรตึง ตึงเปรี้ยเข้าฟรีไปสี่ทีด้วยเพื่อนโอ้โห เพิ่งเริ่มต้นเองนะเพื่อนนี่แค่เริ่มต้นนะ อืม อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยเพื่อนๆนะ ดาบแม่งมาเต็มเครื่องนี่ทีเด็ดอีกทีอ่ะ อืม โอเค ชอบกดไลค์ใช่กด love นะครับเพื่อนๆ จัดไป โอเคเพื่อนๆยังไงผมก็ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนนะผมไม่แนะนำให้ทำตามใดทั้งสิ้นนะเพื่อนนะ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับ โอ้โหแบบยารักไส้ดีเกิน มันเด็ดดีเกิน มันเด็ดดีเกินมันเด็ดดีเกิน ไหนสามร้อยสักหมุนหนึ่งเพื่อน หมุนหนึ่งหมุนหนึ่ง เออหมุนหนึ่งก็ยังตัดอยู่ ขาดทุนร้อย โอเคสองหมุนก็ตัดอยู่เดี๋ยวก็ใส่ยาวไหชักมันเคี้ยว สามหมุนไป อันไงเวลาใส่ยาวมันก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆดูไว้ มันจะไหลยาวไงไหลแบบเป็นน้ำเลยเพื่อนๆโอเคพักก่อนพักก่อนพักก่อน เบาได้เบาวัยรุ่นเบาได้เบา เบาได้เบา เฮ้ยไอ้โหนง ไม่ไอ้โหนงไม่ตกเพื่อนๆโอ้โหองุ่นไม้ช่องแรกนี่ตัดแบบอัฟโรฟิงเลยนะเพื่อนนะอัฟโรฟิงอ่า สิงโต เออมาผิดช่องเพื่อนๆมาช่องสองนี่เข้าฟรีไปอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรึบหนึ่งกรึบ เฮ้ยสิงโตเฮ้ยสิงโตเฮ้ย เฮ้ย <laughs> แม่งผมอยากฟันหน้าสิงโตทิ้งเบสเจ็ดห้าก็ได้ผมก็ฟันนะดิ อืม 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 อ่ะฟรีไปทิ้งฟรีไปทิ้ง โอ้ยไม่ลงว่ะเพื่อนว่ะฟรีทีเดียวเองว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สิงโตมาว่ะเจ็ดห้าก็เอาว่ะเจ็ดห้าก็เอาว่ะ เขาว่าฟันไปก่อนฟันไปก่อน ดอกแรกโอ้โหดอกแรกก็โดนเลยกูโล่ เพื่อนเอ้ย ขวาร้ายซ้ายดี ตรงกลางเขาว่าจิ้มตรงรูเว้ย โอ้โห ยิดเคโล่อีกแล้วสองทีติดเลยนะมึง ก็ยืนหยัดในตรงกลางเหมือนเดิม ฟันไปดิอย่าตีกูคืนนะเพื่อนๆนะ ตรงกลางอีกว่าเพื่อนตรงกลางอีกปะตรงกลางอีกปะ ตรงกลางอีกปะ ตรงกลางอีกปะ โอ้โหเจ็ดห้าก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบดองนะเพื่อนนะแบบถ้าโดนดาบเดี่ยวนะถ้าโดนดาบ X นี่เป็นเรื่องเลยนะเป็นเพื่อนนะ ดาบคู่นี่นะ ดาบคู่นี่นะ อืมอยากได้ดาบคู่สักหนึ่งที ก็ไม่ได้ก็ให้แต่โล่โอเคไม่เป็นไรเพื่อน เข้าแกร็บแล้วเข้าแกร็บแล้ว โอ้โหสิงโตเดี๋ยวมึงเจอกูอีก เดี๋ยวคุณเจอผมอีกสิงโต ไป ล้างหน้าไพ่ไปก่อนล้างหน้าไพ่ไปก่อน โอเคตัดแบบยิกแยกยิกแยกยิกแยกอย่างนี้ยังพอชอบ ยิกแยกยิกแยกอะ ยิกแยกยิกแยก โบนัสเกือบตกอีกทีนึงนะเพื่อนนะ double เลยนะออกโบนัสนี่ double โบนัสเลยนะ double เลยนะ double เลยนะ โอเคโอเคอุ้มโอมไปวันนี้อุ้มโอมไป ไม่มีเสียวันนี้ไม่มีเสียไม่มีเสียจัดไปไม่มีเสีย ยาวจริงๆดอกนี้ ยาวไปดิ ยาวไปดิ โอ้โหมากักกันนะครับเพื่อนๆแจกันกับองุ่น เฮ้ยโบนัสมันจะตกรอบสองอีกวะเพื่อน เหมือนจะมาว่ะสัมผัสได้ขนลุกขนลุกไงไม่รู้ ฮึบ ยัก เออโลมาครับเพื่อนเพื่อนโลมาครับ มาใส่หัวกันแบบนี้ ฟิง ยาวลากไส้ไปหนึ่งดอกครับเพื่อนๆงามงามตาไป บับเขาให้ บับเขาให้ บับเขาให้ยาวลากไส้ไปเพื่อนๆมงกุฎตกแล้วมงกุฎตกแล้ว โอ้ตกไม่เต็มแข้งเหรอเพื่อนนะลายมันไม่ยิกแยกไง ถ้ายิกแยกนี่ทีเด็ดเลยเพื่อนๆ มาเข้าฟรีไปสี่หมุนเบาๆเพื่อนๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นไงกันบ้างช่วงนี้สบายดีหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่าข่าวข่าวไม่เคยเห็นเลยนะ องุ่นมา ต้องงั้นดิ ขวานมา โอเคไม่เป็นไร ยังดีที่มันแจกครับเพื่อนๆฮู้ อุบาลังกาอุบาลังกาอุโบอุโบมาสองหมุน ฟิง โดนมาสักหกร้อย แล้วบายตัวไป อ่ะเก้าร้อย อ่ะ เท่าไหร่แล้ววะ พันสอง หมดไปแล้วเมื่อกี้ในฟรีเมื่อกี้หมดไปแล้ว โอ้โหตัดแบบนี้ ไอ้ห่ากิน
Wow.
ไอ้ห่ากินนี่ อืม เฮ้ยท่วมท่วมอ่ะเพื่อนๆท่วมท่วมอ่ะวันนี้ท่วมท่วมอ่ะ ท่วมท่วมว่ะท่วมท่วมว่ะท่วมท่วมว่ะโลมา ฮึบ โลมา โอ้โห ขาดนิดขาดหน่อยติดนิดติดหน่อยนะ ฟิง ฟิงเดียวจอดเพื่อน ฟิง สิงโตมีกรึบไหมสิงโตอยากได้อีกกรึบนึง โลมายาวๆทีนี้เพื่อนโลมายาวๆโลไม่ตัดนะเพื่อนๆนะ สิงโตมีอีกฟริงหนึ่งไหมสิงโตมีอีกฟริงหนึ่งไหมเฮ้ย เหมือนจะมาว่ะเพื่อนว่ะสิงโตเหมือนจะมาว่ะเดี๋ยวผมปรับเบสรอเลยทีนี้ ฟันเบสสามร้อยหน้าไหม้ทิ้งเหอะเพื่อนๆสิงโตไปหกหมุน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลายไม่ต่อเพื่อนๆ แจกันนะเพื่อนๆนะแจกันไม่ต่อให้ เออตัดน้อย อือหือขัดลาบกันอีกแล้วครับเพื่อนๆไอ้โหน่งมันมาขัดลาบ เฮ้ยอือหือ เข่าหวยโหน่งทิ้ง เข่าหวยโหน่งทิ้ง ไป โอ้โหเพื่อนๆ พอดีกว่าไหมพอดีกว่าไหมกำไรละกำไรละพอดีกว่าไหม เพื่อนว่าไงครับเพื่อนว่าไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแบบ จะชอบหรือว่าจะแบบให้ผมสอยต่อไปยาวๆก็ทำได้นะ เออเพื่อเอาใจแฟนเพลงอะผมทำได้หมดอะ อะ แต่ว่าถ้าแฟนเพลงไม่คอมเมนต์มาผมก็เล่นระวังตัวเป็นอย่างมากอะ เอาดิ อ่าคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยคุณท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวครบสองร้อย sub เมื่อไหร่นี่ผมมีทีเด็ดให้นะครับเพื่อนๆรอเลยรอเลยเพื่อนๆทุกคน มาคอใครมาคอมเมนต์บ่อยๆนี่ผมจัดให้เลยครับซองแดง อ่ะ ซองแดงซองแดงเพื่อนซองแดงแบบเกมต้นไม้แต่ซองทองผมไม่มีนะเฮ้ยโลมาช่องแรก อือหืออุ้มอุ้มอุ้มวันนี้ขออุ้มอุ้มบอกแล้ววันนี้ขออุ้มอุ้ม ขออุ้มอุ้ม ขออุ้มอุ้มวันนี้ขออุ้มอุ้มเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ยไหลเป็นน้ำเลยว่ะเพื่อนเกือบสิบที โคตรบ้า โอเคเพื่อน พอดีกว่าเพื่อนเรา เราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าไปเล่นเกมอื่นกันบ้างเพื่อนๆนะจะเข้าฟรีให้เฉยเอ๊ะเกือบไปแล้วเกือบหลงกลแล้ว อืม เฮ้ยตัดดีจังอ่ะเบสเจ็ดห้าเนี่ยตัดดีจังอ่ะ อ่ะทิ้ง ทิ้ง อ่ายาล็อกไส้ไปหนึ่งดอกเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอุดอู Channel กันหน่อยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวผมมีซองแดงแจกแน่นอนครับเมื่อครบสองร้อย sub นี่ อย่าลักไส้ไปทิ้ง โอเคโอเค งน อืม เอาไว้สี่หมุนนะสี่หมุนนะสี่หมุนนะ สี่หมุนก็ขยับเลยนะเพื่อนๆนะเอาโทโบออกเลย โอเคเพื่อนๆผมก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามใดทั้งสิ้นนะครับผม โอเคโอเค จัดไปงามๆไป ก็ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโอเค มา ก็ล่ำลากันไปนะครับน่าจะเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับพบเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ